วันนี้เราจะมานั่งเรือลอดถ้ำกัน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อนะครับ แล้วก็ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ชื่อว่าถ้ำกองลอ ตั้งอยู่ที่บ้านกองลอ เมืองคูนคำ แขวงคำม่วน สปป.ลาวครับ ซื้อปี้เข้ามาราคา 200,000 กีบต่อหนึ่งท่าน ซื้อปี้ 200,000 ก็จะเป็นค่าเรือไปกลับ แล้วก็เป็นค่าธรรมเนียมในการเข้ามาเที่ยวในสถานที่แห่งนี้นะครับ เขาจะมีอุปกรณ์ให้เราสามอย่าง ก็มีเสื้อชูชีพ ไฟฉายคาดหัว แล้วก็รองเท้าแตะนะครับ แล้วก็มีล็อกเกอร์ให้เก็บสัมภาระที่เราไม่ต้องการนำเข้าไปในถ้ำ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอนักท่องเที่ยว น้ำใสมากครับ เป็นแม่น้ำหินปูน ไหลจากเทือกเขาหินปูนผ่านถ้ำแห่งนี้นะครับ
น้ำใส
หาดทรายขาวสวยนะครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเลยนะครับ นอนอาบแดดเหมือนกับทะเลเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาวๆ จากยุโรปนะครับ เขาเจอกล้องเขาก็จะรู้ว่ากล้องยูทูบนะครับ เขาก็จะสบายดี สบายดี ทักทายเป็นภาษาลาว ในน้ำมีปลาเยอะมาก วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ว่าเราลองไปสัมผัสน้ำ โอ้โห น้ำเย็นฉ่ำนะครับ น้ำเย็นแบบชื่นใจมากครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำที่ปากถ้ำ มีลมเย็นตีออกมาเป็นระยะระยะนะครับ
บ่อนเกือปลา เกือปลาก็คือให้อาหารนะครับ เกือก็คือให้อาหาร โอ้ โอ้ ปลา พี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ขนาดครับ
ระยะทางของถ้ำแห่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 กิโล ค่อนข้างจะไกลนะครับ <laughs> ถ้ำแห่งนี้เชื่อมระหว่างเมืองคูนคำและก็เมืองนากายนะครับ ฝั่งหน้าถ้ำที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านกองลอ เมืองคูนคำ แล้วก็เราก็จะลอดถ้ำไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งที่เมืองนากายนะครับ ระยะทาง 7-8 กิโลที่ว่าก็คือเราจะใช้ชีวิตกันอยู่ในถ้ำประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ไปกลับก็จะประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ
มีหินงอกหินย้อยนะครับ หม่องนี้
ภายในถ้ำก็จะมีจุดให้ชมวิว จุดถ่ายรูปสำหรับหินงอกหินย้อยอยู่ 2-3 จุดใหญ่ๆ นะครับ
เพิ่นย่างแบบใดก็ได้
ทางเดินก็เป็นแบบในภาพเลยครับผม เป็นดิน ถ้าเกิดเป็นฤดูน้ำหลาก น้ำเยอะก็อาจจะลื่นนะครับ อาจจะลำบากหน่อย ชาวบ้านที่นี่เขาใช้ถ้ำแห่งนี้สัญจรระหว่างหมู่บ้าน สัญจรระหว่างเมืองมาหลายสิบปี พอมาเจอกับยุคนี้นะครับ ก็เริ่มจะมีโซเชียล เริ่มจะมีมือถือ ก็เริ่มจะมีคนถ่ายรูปสื่อออกไปทางอินเทอร์เน็ต ทางเว็บไซต์ ทางเฟซบุ๊กนะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกได้เห็น ก็กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยปริยายเลยครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังขึ้นชื่อของเมืองลาวนะครับ unseen ของที่นี่นอกจากนั่งเรือลอดถ้ำ 7-8 กิโล ก็ยังมีอีก unseen อย่างหนึ่งก็คือ นำมอไซค์นะครับ นำรถจักรรถเครื่องนี่ขึ้นบนเรือได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเวฟ รถสกูตเตอร์ รถชอปเปอร์ ใส่ไปได้หมด
คนขับเรือเพิ่นเอิ้นนะ โอ้ ว้าว มันเจออีกแล้วครับหม่องนี้ โอ้ เป็นช่วงเกาะแก่งนะครับ เป็นช่วงแก่งหินนะครับ เป็นเกาะแก่งเล็กๆ ไคอยู่ครับ น้ำบ่เลิกว่าหั่นนะ มีเรือสวนมานะครับ โอ้ ลอดตรงนี้ไปเลย โอ้ มีเรือสวนมานะครับ มีมอไซค์พร้อมครับพี่น้อง โอ้ ชอปเปอร์เลยบ่น่ะ อ๋อ เวฟ เวฟ เอามอไซค์ข้ามมาก็ได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำตื้นนะครับพี่น้อง มีคล้ายๆ หาดทรายอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นเขตอันตรายครับ เป็นแก่งนะครับ โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำเชี่ยวนะครับ ช่วงอันตรายนะครับตรงนี้ โอ้ น้ำใสมากครับ
ท่านผู้ชมหลายท่านคงจะสงสัยนะครับ ว่าเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ต้องก้มหัวไหม คือเราไม่ต้องก้มนะครับ ในถ้ำนี้มันใหญ่มาก ใหญ่เหมือนตอนเราดูการ์ตูนตอนในวัยเด็กนะครับ เหมือนอยู่ในท้องปลาวาฬ หรือว่าในท้องฉลามนะครับ มันใหญ่แบบ โอ้โห ดูในกล้องอาจจะไม่ใหญ่ เพราะว่าผมถ่ายมาแบบสุ่มๆ นะครับ มันไม่มีแสงสว่าง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ากล้องมันจะเห็นไหม อันนี้เราใช้ iPhone 14 Pro Max นะครับ ส่ายไปส่ายมา ส่ายแบบเดาๆ ก็เห็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อุปสรรคระหว่างทางนะครับ ไป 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 สู้ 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 ไอ้ เออ โอ้ น้ำใสน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เชี่ยวนะครับ เบิ่งเพิ่นสิลากขึ้นนะครับ อ๋อ มัดเชือกนะครับ มัดเชือกแล้วก็ผู้หนึ่งไปดึงอยู่เทิงหัวไกลๆ ผู้หนึ่งคอยซุกส่งอยู่นี่ครับ อันนี้คือผู้ซุกยู้นะครับ หัวไปแล้ว โอ้ เพิ่นชินแล้วครับพี่น้อง ขึ้นได้เลยนะครับ เรามาดูว่าเขาจะพาเราไปยังไง มาดูว่าเราจะไปยังไง คันนั้นค่อนข้างจะแบกน้ำหนักนะครับ
ใต้ยาลุงกินทุเรียนตายครับ มาตัวลำบากครับ เป็นไง สุดในแขวงคำม่วนครับ ต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่ คุณก็ไม่สามารถขับรถมากินได้พี่
สาวน้อยวิดน้ำออกจากเรือนะครับ
สบายดี สบายดี
ดูว่าเราจะไปยังไง อ๋อ ไปตรงร่องนี้นะครับ ดูว่าเราจะไปยังไง อ๋อ ไปอย่างนี้นะครับ ไปนั่งเกื้องบ่อ้ายเนี่ยครับ เกื้องอะนะ โดย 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 ไปกันต่อครับ โอ้ ถึงแล้วครับ ปากถ้ำครับ สวยงามครับ ฮอดแล้วพี่น้อง บ้านนาตาล เมืองนากาย เฮานั่งเรือมาจากปากถ้ำบ้านกองลอนะครับ เมืองคูนคำ แขวงคำม่วน ตอนนี้เฮามาโผล่ที่บ้านนาตาล เมืองนากายนะครับพี่น้อง แขวงคำม่วนคือกันครับ แต่ว่าคนละเมืองครับ <laughs> ปลอดภัยแล้วครับ โอ้โห หินงอกหินย้อย ภูเขาหินปูนนะครับ น้ำสีเขียวมรกต ที่หมายของเราคือบ้านนาตาลนะครับ หมู่บ้านข้างหน้า เป็นหมู่บ้านลึกลับเด้อพี่น้อง ต้องนั่งเรือเข้ามา ข้ามไปข้ามมาพี่น้อง สัญจรทางเรือครับ จากการสัญจรทางเรือของชาวบ้านนะครับ กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็นที่จับตามองของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ โอ้ ข้างหลังสวยมากครับ
สวัสดีครับ ออกมาจากถ้ำกองลอเลยครับ ข้างหลังสวยมากๆ เลยครับ เราสวยงามตลอดทางเลยพี่น้อง ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเพียบเลยครับ นักท่องเที่ยวพี่น้อง
นักท่องเที่ยวเยอะทุกปีนะครับที่นี่ เยอะตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นฝรั่งนะครับ ส่วนจีนกับเกาหลีนี่เพิ่นเที่ยวอยู่ในเมืองเนาะ เที่ยวอยู่วังเวียง เที่ยวอยู่หลวงพระบาง เที่ยวอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เพิ่นบ่ออกมาแอดเวนเจอร์แบบนี้ เดินทางมาง่ายๆ ครับ ข้ามทางเรือหรือว่าข้ามทางรถก็ได้นะครับ ใช้พาสปอร์ตหรือว่าบอร์เดอร์พาสนะครับ บัตรประชาชนใบเดียว แนะนำให้ข้ามมาได้เลยครับ แล้วก็เช่ารถจากเมืองท่าแขกเนาะ ผู้ใดข้ามทางมุก เช่ารถจากนครไกรสรพรหมวิหาร ขี่มอไซค์มาได้เลยครับ เส้นทางลาวลูป ท่าแขกลูปนะครับ ขี่วนเป็นวงกลมเลย เที่ยวได้หลายเมืองครับพี่น้อง อ๋อ หม่องนี้เห็นเครื่องสูบน้ำครับ สงสัยสิมีการปลูกผัก นี่ มีเครื่องสูบน้ำละ โอ้ ผูกควาย ควาย ควาย โอ้ สบายดี <laughs> โอ้ ตัวนั้นขี่เลย ขอขอบอกขอบใจนะครับ ต้องขอบใจขอบคุณคนขับเรือนะครับ เพิ่นเชี่ยวชาญและเก่งอีหลีครับ
เป็นร้านเฝอ มาฮอดแล้วครับ เฮาจะไปกินเฝอ
เจ้าต้องนั่งถ่าบ่อ้ายนี่ เจ้าต้องนั่งถ่าน้องบ่ แม่นแล้ว ถ่าบ่ โอ้ โดย โดย เดี๋ยวขึ้นไปกินเฝอก่อน ฮัลโหล มาด้วยกันนะครับ <laughs> กินให้อ้วนตายกับเต้ตะลอนทัวร์นะครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลงละ โอ้ เพิ่นกินบุญบ่น่ะ บ้านนาตาลเมืองนากาย มีฮ้านเฝอ ฮ้านข้าวเปียก ฮ้านอาหารตามสั่ง เครื่องดื่ม โค้ก เป๊ปซี่ อิหยังทั่วๆ ไปนี่แหละครับ น้ำมันเป็นขวดนี่น่าสิไปขายให้เรือมั้งครับพี่น้อง สบายดีเอื้อย มีน้ำหยังแหน่ฮ้านเจ้า
มีหลายอย่าง ไปทานอาหารได้บ่เป็นหยัง
โดย โดย
โดย แช่เย็นด้วย
โอ้ มีเบียร์นำบ่
โดย เบียร์ดำ เบียร์ดาร์ก เบียร์สตีบีบี เบียร์ลาว
มีเหล้าต้มบ่
เหล้าต้มมี
เอ้อ มี โอ้ ขนาดทำท่าถามนี่ยังมี
มีขายอยู่ตลอดเลย
อ๋อ โดย โดย เดี๋ยวขอนำหาหมู่ก่อนนะ
โดย บ่เป็นหยัง แล้วมาอุดหนุนแน่
โดย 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 นี่ผู้พาเฮามาถึงจุดหมายโดยปลอดภัยนะครับ บางหันเนี่ย
โดย แม่นแล้ว
อ้ายชื่อว่าอ้ายหยังนะ
บุญเที่ยงเจ้า
อ้ายบุญเที่ยง บ้านกองลอ
โดย แม่นแล้ว
อ้ายบุญเที่ยงคนหล่อ
อ๋อ อ้ายบุญเที่ยงคนหล่อ บ้านกองลอ แม่นแล้ว ผู้สาวสบายดี
สบายดี
ผู้สาวมีลูกจักคนแล้ว
มีลูกสี่คน
ผู้สาวมีลูกสี่คน อยากได้ผู้ที่ห้าบ่
อยากได้
คันอยากได้ผู้ที่ห้าเอาข่อยไปเลี้ยงให้เด้อ ฮ้านเจ้ามีหยังแน่ ขายหยังแน่
มีข้าวเปียกแล้วก็มีเฝอ โดย มีน้ำดื่ม มีมะพร้าว ปลูกเอา
เฝอหยังฮะ มีเฝอควายบ่
น้องบ่ได้มาต้ม เพราะว่ามื้ออื่นสิพักงานไปงานดอง
โอ้ อ๋อ
ก็เลยบ่ได้มาหลายแนว
มื้ออื่นสิพักเวียก
โดย
สิไปงานดองไสมื้ออื่น
งานดองอยู่ในบ้านมี
อยู่ในบ้านกองลอน่ะ
โดย บ้านโพนคำ
บ้านโพนคำนี่
โดย
บ้านโพนคำนี่เมืองนากายหวะ
โดย
อ๋อ
เมืองนากาย แขวงคำม่วนนั่นเดียว โดย
โดย โดย โดย โดย
แซ่บน้องบ่แซ่บอ้ายคือเดียว
เออ แซ่บอยู่ดอก
Are you drink คนเดียวแล้วหมดเด้อ เอาโคโคนัทเอาออกมา
จะได้เฮียนภาษาอังกฤษบ่เอ่ย
บ่ แต่ว่าไปทุกมื้อกันเลย
โอ้ เว้าไปทุกมื้อก็เลยเต็มหน้าข่อยนี่ตอนนี้ <laughs> พี่สาวสั่งน้ำบักพร้าวนะครับ
ขอบใจ
ขอบใจแล้วว่ะ Small เบียร์ลาว อ๋อ เบียร์ลาวกระป๋องน้อย ขออนุญาตเบิ่งครัว แม่โคคนงาม
ขอบใจ
ฮ้านจะซื้อมาฮ้านหยัง ฮ้านนางหยัง
น้ำ แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชร อ๋อ ฮ้านแม่น้ำเพชรเด้อพี่น้อง ผู้ใดข้ามมา ผู้ใดลอดถ้ำกองลอมาก็มาอุดหนุนฮ้านแม่น้ำเพชร
ต้มอันโคยควาย
ต้มเนื้อเปื่อยควาย ต้มหยังก่อน
กระดูกควายนะ
โอ้ นึกว่ามันต้มโคยควาย
กระดูกควาย
อ๋อ กระดูกควาย
ชอบเลยชอบนี่
เฝอหยัง
บ้านนอก
เฝอหยัง
เฝอโคยควาย
เฝอโคยควาย
เฮ้ย
เว้าอีหลีน่ะ
เว้าอีหลี
เอ้า เจ้าเฮ็ดจังใด
เวลาเฮาต้ม เฮาเอามาเสียกแล้วก็อนามัยแล้วก็มาต้ม
เสียกโคยควายออกแล้วก็จังใดก่อน
อนามัย
เสียกแล้วก็อนามัย
แล้วจะเอามาต้มให้มันเปื่อย
โอ้ ครั้งแรกในชีวิต เฝอโคย
<laughs> ตัวเดียวอันเดียว
เออ ตัวเดียวอันเดียว
แม่นบ่ อันเดียวกันนะ อีหลีเนี่ย
โดย โดย
ตัวค่อยนะเนี่ย
ของแท้ ของแท้
โอ้โห กินแล้ว
ผมชิมดูแล้ว แข็งแข็ง
ลามกแล้ว
ที่นี่ที่เดียวนะครับ ต้องลอดถ้ำมากินให้ได้นะครับ ครั้งแรกที่ผมจะได้กินเฝอโคยนะครับ อันนี้ไม่ได้ลามกนะครับ แม่ค้าเขาพูดอย่างนี้จริงๆ มันชื่อว่าเฝอโคยนะครับ โคยก็คืออวัยวะของควายเพศผู้นะครับ อยากรู้รสชาติที่ดั้งเดิมของคนในพื้นที่ นัวครับพี่น้อง ภาษาลาว ภาษาอีสานเอิ้นเนื้อควายนะครับพี่น้อง มื้อนี้แถมเฝอโคยนะครับ เพิ่นแถมโคย
โคยควาย
เออ แถมโคยควายมานำ เพิ่นก็เลยสิตื่มพิเศษให้เพิ่น เอา จับบ่ต้องทอนเด้อ นับเบิ่งเท่าไหร่ฮะ
ขอบใจเด้อ 40 พันเพิ่นให้
โดย
ขอบใจเด้อ
โชคดีเด้อเด้อ
เดินทางให้ปลอดภัยเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้โชคให้หมาน ให้ตลอดปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ขอบใจเด้อ เฝอโคย
เจ้า
<laughs> เมือเด้อเอ้ยเด้อ
ขอบใจเด้อ เจ้า เจ้า
สบายใจจังเลยน้องชาย ควายดอนครับพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอาเข้าคอกนะครับ เพิ่นเอาไว้นี่เลย โอ้ นักท่องเที่ยวครับพี่น้อง สบายดี อากาศเย็นไปถึงหนาวนะครับ โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง อ้าว พี่น้อง เกิดหยังขึ้นแล้วเนาะบัดนี้ โอ้ ต้องยกครับพี่น้อง ไปต่อบ่ได้แล้วครับ เบิ่งสิเฮ็ดจั่งใดเด้อบัดนี้ ระวังเด้อ เลิกเด้อ เลิกเด้อ เข้าปากถ้ำมาแค่นิดเดียวนะครับ เข้าปากถ้ำมาแค่ 100 เมตรเองครับ โอ้
สุดยอดในการเดินทางนี้ครับพี่น้อง
ไปได้แล้วครับ ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับ อ้ายขับเรือเราดีดี
ไป
น้ำเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย ไปกันต่อเลยครับ โอ้ หวาดเสียวนะครับ น้ำใส น้ำเชี่ยวนะครับ ตรงนี้อันตรายนะครับ โอ้ โอ้ โอ้
สำหรับทริปนี้ทัวร์ลำบากที่ถ้ำกองลอสนุกมากครับ แล้วก็เปิดประสบการณ์ครั้งแรกสำหรับการกินเฝอโคยควายนะครับ โคยก็คืออวัยวะเพศชายของควายนะครับ ตอนนี้เราถึงปากถ้ำที่เรากลับมาแล้วครับ พี่กัปตันเรือนะครับ คนขับเรือ พี่ขับเรือเชี่ยวชาญมากนะครับ ประสบการณ์น่าจะไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 15 ปีนะครับ เขาหลบหลีกซอกหินได้ทุกซอก ทุกก้อนหิน ทุกอุปสรรคนะครับ ก็มีลงเดินบ้าง ยกเรือบ้างนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆ แต่ก็ปลอดภัยดีครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตและก็สัมผัสได้ ภายในถ้ำอากาศหนาว และก็ไม่มีกลิ่นคาวของมูลค้างคาวของขี้ค้างคาว ไม่มีแม้แต่กลิ่นเดียวเลยนะครับ อากาศดีมากครับผม ถึงแม้ว่าจะมืดไปหน่อย แต่ก็เป็นประสบการณ์ดีๆ นะครับ
ตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำนะครับ เขตห้ามอาบน้ำ แล้วก็เขตเกลือปลา เขตเกลือปลา เกลือก็คือให้อาหารนะครับ มีปลาตะเพียนตัวโตเยอะเลยนะครับที่นี่